สำหรับวันนี้ค่ะพี่เน่จะมาแกะสูตรเมนูใหม่ค่ะของร้านกาแฟพันธุ์ไทยนะคะ อารมณ์เหมือนกับแบบเหมือนเรากินขนมไทย แล้วก็มีความหวานมีความหอมน้ำตาลโตนดนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เน่ก็อยู่กับเมนูอร่อยๆแล้วก็เป็นการแกะสูตรเมนูของกาแฟร้านดังอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่เน่จะมาแกะสูตรเมนูใหม่ค่ะของร้านกาแฟพันธุ์ไทยนะคะ ตอนนี้เนี่ยกาแฟพันธุ์ไทยเขาก็จะมีซีรีส์ใหม่ใช่ไหมคะก็คือเป็นซีรีส์โตนดแล้วก็ซีรีส์ส้มจี๊ดนะคะพี่เน่ก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะสูตรของเมนูโตนดซีรีส์กันนะคะเขาก็จะมีกันอยู่3เมนูค่ะก็คือมีเมนูกาแฟโตนดค่ะชาไทยโตนดแล้วก็นมสดโตนดนะคะพี่เน่ว่าเดี๋ยวเราจะมามัดรวมกันอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะคะสำหรับน้ำตาลโตนดที่พี่เน่ใช้วันนี้ค่ะพี่เน่ใช้เป็นน้ำตาลโตนดของ Smart Nurse นะคะแล้วก็ใส่ขวดบีบเอาไว้แบบนี้เพื่อสะดวกในการใช้งานได้เลยค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เมนูกาแฟโตนดเลยนะคะสำหรับกาแฟโตนดค่ะเราจะใช้กาแฟกันอยู่แค่1ช็อตเท่านั้นนะคะก็พี่เน่ก็จะใส่กาแฟลงมาเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นกาแฟ1ช็อตนะคะ เราจะดึงน้ำกาแฟกันออกมา2ออนนะคะ ก็น้ำกาแฟ2ออนนะคะเราได้มาเรียบร้อยค่ะทีนี้วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้นะคะสำหรับเมนูกาแฟโตนดค่ะบอกเลยว่าพี่เน่ไปดูมาเรียบร้อยนะคะก็คือเขาก็คือจะใช้สูตรเป็นแบบนี้เลยนะคะก็จะมีตัวกะทินะคะน้ำกะทิค่ะก็วันนี้พี่เน่ก็มีน้ำกะทินะคะแล้วก็จะมีนมผสมค่ะนมผสมก็คือนมข้นหวาน2กระป๋องบวกด้วยนมข้นจืด1กระป๋องนะคะมาใส่รวมกันเอาไว้นะคะแล้วก็มีไซรัปน้ำตาลโตนดเท่านี้เลยค่ะทีนี้เราก็จะมาประกบร่างกันแล้วเนาะเริ่มต้นนะคะใส่น้ำตาลโตนดมาก่อนเลยค่ะที่1ออนนะคะพี่เนก็บีบลงมาเลยค่ะอันนี้นะคะ1ออนค่ะ เทลงไปที่ก้นแก้วเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้หวานน้อยกว่านี้ก็ลดได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเราจะมาเทกะทินะคะอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำกะทิกล่องนะคะก็พี่เน่ใช้ของอร่อยดีนะคะก็ใช้ยี่ห้ออะไรกันก็ได้นะคะเทลงมาที่4ออนค่ะ น้ำกะทิ4ออนนะคะแล้วก็นมผสมค่ะเราจะใส่กันลงมาที่ครึ่งออนนะคะแต่ว่าถ้าใครเอาหวานปกติเนี่ยจริงๆเลยถ้าสูตรของเขาเลยเนี่ยเขาจะใช้อยู่ที่1ออนนะคะแต่ว่าพี่เน่ว่าก็จะหวานไปนิดนึงก็เลยขออนุญาตเป็นแกะสูตรมาแบบเอาเป็นรสชาติที่เราชอบนะคะใส่ลงมาแค่ครึ่งออนพอค่ะถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ผสมเอาไว้นะคะก็ใช้เป็นนมข้นหวาน 10 ml แล้วก็นมข้นจืด 5 ml เท่านั้นเองนะคะก็แล้วแต่ชอบนะคะชอบหวานมากหวานน้อยก็ใส่เพิ่มรสเอาได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะเราจะมีความหวานของน้ำตาลโตนดอยู่ที่ก้นแก้วอยู่แล้วนะคะก็แล้วแต่เลยนะคะจะใส่มากใส่น้อยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เน่จะไปใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ น้ำแข็งเต็มแก้วค่ะแล้วเราก็เอากะทิที่เราผสมเอาไว้เนี่ยนะคะเอามาเทลงไปได้เลยค่ะนี่ หลังจากนั้นค่ะเราก็เอาช็อตกาแฟนะคะ2ออนค่ะเทตามลงไปเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะตอนนี้เราได้กาแฟโตนดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เดะเหมือนเดะนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำเมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นชาไทยโตนดค่ะพี่ได้ไปทำน้ำชาก่อนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเรามีชาน้ำชาที่เราทำเป็นชาเบสอยู่แล้วเนี่ยก็คือใช้ได้เลยนะคะเทลงมาที่4ออนแต่ว่าอันนี้ก็คือแชร์ให้สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ทำเอาไว้ก็ทำทีละแก้วก็ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ สำหรับน้ำชานะคะเราจะใส่ใบชาค่ะลงมาที่ประมาณ1ช้อนตวงพูนๆแบบนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณสัก10กรัมค่ะ เสร็จแล้วค่ะเราก็มาใส่ ที่หัวกรุ๊ปได้เลยนะคะกดค่ะเดี๋ยวเราจะแช่ชา25วินาทีนะคะกดให้น้ำผ่านชาลงมานิดนึง แล้วก็แช่ชานะคะ25วินาทีค่ะ เรียบร้อยนะคะปล่อยน้ำออกมาให้ได้4ออนค่ะ น้ำชา4ออนนะคะได้มาเรียบร้อยค่ะเราก็จะมาใส่นมผสมนะคะเราจะใส่นมผสมกันที่1ออนค่ะนี่นะคะ1ออน30 ml ใส่ลงไปเลย หวานมากหวานน้อยก็ปรับเพิ่มรสกันได้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะน้ำตาลโตนดนะคะสำหรับน้ำตาลโตนดเราจะใส่กันลงมาที่1ออนค่ะก็เหมือนเดิมนะคะชอบหวานมากหวานน้อยปรับเพิ่มรสกันได้นะ แค่นี้ค่ะเสร็จแล้วพี่เนตก็ใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งใส่มาเต็มแก้วได้แล้วค่ะเราก็เทชาที่เราผสมเรียบร้อยนะคะเป็นชาไทยเนี่ยแหละค่ะตามลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมา top หน้าด้วยบุก brown sugar ค่ะนี่นะคะพี่เนตก็ตักบุก brown sugar ค่ะ top หน้ามาเลยนะคะนี่ค่ะ เหมือนเดะนี่ เรียบร้อยค่ะจะไม่เหมือนก็ตรงตักบุกเยอะไป <laughs> โอเคค่ะแต่ว่าน่าทานมากๆเลยเนาะเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูชาไทยโตนดนะคะทีนี้เมนูสุดท้ายค่ะนมสดโตนดค่ะก็มาทำกันเลยนมสดโตนดนะคะพี่เน่ก็จะใส่นมสดค่ะลงมาที่6ออนนะคะ180 ml ค่ะ นมสดรสจืดธรรมดาเลย แล้วเราก็จะตามด้วยนมผสมนะคะพี่เน่ใส่นมผสมมาแค่ครึ่งออนนะคะ พี่เน่จะใส่นมผสมมาแค่ครึ่งออนนะคะเทเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็เอาแก้วมาเลยนะคะเทไซรัปน้ำตาลโตนดค่ะที่1ออนนะคะเหมือนเดิมนี่นะคะ1ออนเทไปเลย แล้วก็น้ำแข็งเต็มแก้วค่ะ แล้วเราก็เอานมสดค่ะที่เราผสมหวานเอาไว้เรียบร้อยนะคะเทตามลงไปได้เลยค่ะ หวานมากหวานน้อยเพิ่มรสที่นมผสมกันได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะ top หน้าด้วยบุก brown sugar นะคะ นี่นะคะเราก็ตักใส่ top หน้าไปเลยค่ะใส่มากใส่น้อยนะคะก็อาจจะแค่นี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเยอะเกินไป <laughs> โอเคค่ะเป็นไงบ้างคะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับ3เมนูโตนดซีรีส์ค่ะก็พี่เน่มาแชร์ให้นะคะแกะสูตรให้เลยแหละว่างั้นนะคะทีนี้เดี๋ยวถึงเวลาที่เราจะมาชิมกันแล้วค่ะว่าการแกะสูตรของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาชิมกัน เดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นหลอดบุกนะคะในการชิมทีเดียวเลย เริ่มต้นนะคะเอาเป็นกาแฟโตนดกันก่อนเลยเนาะสำหรับกาแฟโตนดค่ะก็เราก็จัดการนะคะจริงๆก็ควรจะคนละเนาะ คนนะคะ จะบอกว่า คือความฉลาดของเมนูนี้เนี่ยค่ะก็คือว่าเขาใช้น้ำกะทิค่ะมาแทนนมสดมันก็เลยทำให้เราได้อารมณ์ของกาแฟเนี่ยค่ะอารมณ์เหมือนกับแบบเหมือนเรากินขนมไทยว่าอย่างนั้นมันก็แบบอันนี้นะคะก็คือจะหอมน้ำตาลโตนดค่ะออกแนวเหมือนแบบกะทิลอดช่องหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นเลยแล้วมันจะมีความหอมของกาแฟมีความเข้มของกาแฟเข้ามาเบาๆแบบนี้นะคะนี่พี่เน่ถือว่าเมนูนี้นี่คือแบบว่า อร่อยนะใช้กะทิมามันทำให้เหมือนแบบเรากินขนมอะว่าอย่างนั้น แล้วไม่ได้รู้สึกว่าแบบกะทิทำให้แบบเสียรสชาติอะไรอย่างนี้เลยนะคะ โอเคค่ะถือว่าอันนี้ประสบความสำเร็จในการแกะสูตรนะคะ เหมือนเดะ <laughs> ลองทำกันดูค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเป็นชาไทยโตนดกันบ้างค่ะสีน่าทานเนาะนี่น่าทานเลยนะ ชิมนะคะ จะบอกว่าด้วยความหวานแบบนี้ค่ะคือมันกำลังพอดีพอดีเลยอ่ะมันจะหอมเข้มชาแล้วก็มีความหวานของน้ำตาลโตนดอะค่ะเข้ามาทีนี้เนี่ยเขาก็จะมีบุกบราวให้เราแบบว่าได้เคี้ยวด้วย เคี้ยวบุกกันไปด้วยเนาะ เขาไม่มีแบบว่าบุกโตนดเนาะก็เลยใช้เป็นบุก brown sugar แทน อร่อยค่ะก็สำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟทานชาไทยเนี่ยว่าก็เข้มข้นเข้มชาแล้วก็มีความหวานมีความหอมน้ำตาลโตนดนะคะ มาดูนมสดโตนดกันบ้างจ้า อร่อยอะ หวานหอม อร่อยอะคือนมแบบคือมันจะหอมคนละแบบกับ brown sugar เวลาที่เราทำเมนูนี้คล้ายๆ brown sugar ค่ะมันก็จะหอมแบบน้ำตาล brown sugar ใช่ไหมคะแต่คราวนี้มันจะเป็นหอมแบบหอมหวานๆอะ หอมหวานของน้ำตาลโตนดอะ คือพี่เนยว่ามันก็กลายเป็นทำให้เมนูนี้เนี่ยค่ะมันเหมือนมันดื่มแล้วมันได้ความหวานหอมน้ำตาลอีกแบบหนึ่งนะคะมีบวก brown ให้เราเคี้ยวอีกแล้วนะคะโอเคค่ะพี่เนยก็มาแกะสูตรให้นะคะสำหรับซีรีส์ใหม่ค่ะของกาแฟพันธุ์ไทยนะคะก็เป็นซีรีส์โตนดนั่นเองนะคะมีกาแฟโตนดชาไทยโตนดแล้วก็นมสดโตนดค่ะไปลองทำกันดูค่ะก็ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ได้เมนูใหม่ๆอร่อยๆเผื่อจะได้เป็นไอเดียที่เราจะได้เอาไปลองใช้กับร้านของเราก็ได้นะคะไปลองทำเมนูไทยๆสไตล์ไทยอะไรเงี้ยแล้วก็ออกแนวแบบว่าสดชื่นหวานหอมต้อนรับฤดูร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นอีกไอเดียหนึ่งถ้าอยากจะให้พี่เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงบอกมานะคะเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆเมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะคอมเมนต์กันข้างล่างเข้ามาเลยนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็ Oriental Coffee ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาพี่เน่มีคลิปดีๆแบบนี้ใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับการแกะสูตรของร้านกาแฟพันธุ์ไทยค่ะเป็นโตนดซีรีส์ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเมนูอื่นๆตามมาอีกแน่นอนค่ะขอบคุณมากที่ติดตามกันค่ะขอบคุณค่ะ